ทำไมไม่ติดวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึงเสร็จยังเนี่ยมึงเสร็จยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็วเร็ว เฮ้ย ฆ่านะเว้ย ต่อแถวกันยาว เฮ้ยมีคนต่อแถวด้านหลังไม่ได้ไอ้เหี้ยเขาต้องไปเรียนเหมือนกันนะเว้ย ไม่ใช่เหรอ นี่ นี่กูเสร็จแล้วเนี่ยมึงยังไงวะ โอ้ยเหี้ยบ้านนอกบ้านนอกอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมามื้อแรกเราก็โดนเลยว่ะอือจักแม่งอิหยังหรอกสแกนนงสแกนหน้าอือ
ตอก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  ตอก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 
อยู่พู้นเราบ่มีเดะระบบห่าขวบอือ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะโรงเรียนเราไม่มีขายใช่เหรอนายเอาแต่ไหนอ่ะอืม
อิหยังวะ อ๋ออันนี้จ้ะอันนี้อีแม่เพิ่นห่อมาให้แต่บ้านเพิ่นย้านเราหิวข้าวน่ะอือเออแล้วแล้วโตมีหยังล่ะฮึมาหาเราจั่งซี้
เออใช่ใช่ใช่ โอ้ยป้านายกินเข่าด้วยเหรอ
เอ้ากวนตีนบักห่าแม่ง
เอ้ยหลอกเล่นนะจริงพ่อแม่เราก็เป็นคนอีสานแต่ว่าเราอ่ะพูดภาษากลางนายก็อย่าใช้คำยากมากนะฟังไม่ค่อยออกอะนายเข้าใจปะเออ
ขำพ่ออยู่บ่ ส้นตีนมันติดคอบ่ฮึอ้าอิหยังก็ช่างแม่งโลดกินข้าวต่อ
เออเดี๋ยวอย่างนะว่าแต่นายอ่ะนายเอ้ยนายชื่อเต๋าใช่ไหมเออเราเบสนะเออ
อ้าวอ้าวรู้ชื่อเราได้จั่งใดวะฮึ
โอ้ยเราเป็นหัวหน้าห้องเราก็รู้หมดแหละเอ้ยนายมาใหม่ก็ระวังตัวอย่าซีเลงสู้ลิงเออ
อ๋อ อ๋อๆโอ๊ยอือไปไสก็ไปไปเออโอ๊ยคนสมัยนี้แหม
<laughs> ไปแล้วไปแล้วบายบายบายเจอกันว่ะ เฮ้ยทำงานทำงานจะได้ดูเหมือนมีอะไรทำอืมสมุดมันก็ดีแล้วเราก็ไปจัดให้มันดูเหมือนรกเอ้ยเออเห็นบาดมันเปื้อนแล้วก็ไปเช็ดหน่อยเออลบตัว N ลบตัว X ลบตัว Z เหลืออะไรเนี่ยโอ้ยผ่านมามองนี่หน่อยดีกว่า <laughs> หล่อไหมหล่อไหม
อะไรของมันวะโธ่ โอ้ยคนสมัยนี้ มันเกย์บ่วะโอ้ช่างแม่งโลดอือ อิหยังวะเอ้าโอ้ยมารยาทมีบ่นี่ย่างขึ้นมาบนโต๊ะนี่
เออเฮ้ยฮงเดี๋ยวเนี้ยเล่นบาสเปล่า
อือ หือกูบ่ได้ชื่อฮง กูชื่อเต๋ากูบอกไปตั้งแต่เช้ามึงลืมแล้วติ
โอ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละนายน่ะอืมแต่ถ้านายอยากเล่นอ่ะแต่ตอนเย็นอ่ะเราเล่นรอนะอยากเล่นก็มาหาได้
แต่ว่าเราเล่นบ่ค่อยเก่งเด้อกีฬาน่ะอือ
โอ้ยไม่เป็นไรเราสอนเองอืม
อ๋อได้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 เดี๋ยวเราไปหา
ได้ได้
อืม จบคาบเรียนแล้วโอ้ได้นั่งค้างมันอีกมันเกย์บ่วะ
อืม เดี๋ยวหมดคาบเรียนแล้วเราไปเอาพอพอก่อนนะแล้วเจอกันนะเต๋า
อืมๆ ได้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 อะๆไปโลดไปโลด
อืมเจอไปดิเออโอ้ยนี่ก็อ้วนเหลือเกินนะ
เฮ้ยเบสปากกา
เออ เฮ้ยขอบคุณนะ เออ
อ๋อ
<laughs>
มองหา นี่มึงปล่อยมึงจะเอาบ่นี่ปากกามึงนี่หึ
โอ้ยโอ้ยลืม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 ไปเลยเออขอบใจมากแล้วเจอกันนะเออเราไปรอที่สนามบาส
เออ เอาไป
ตกใจจริงๆแอบจับมือมันด้วย
เฮ้ยมาสายสั่งสามสิบนาทีมันสิฮออยู่บ่วะ อืม เล่นกันอยู่นำเดี๋ยว
เฮ้ยก๊อกก๊อกก๊อก
เฮ้ยเบส
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเตาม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 า
ได้ได้เดี๋ยวเราเก็บของก่อน อืม
นี่นี่มามามาเฮ้ยมึงอะออกไปดิ
มาเจอกูบาดนี่ มันสิพอส่ำใดวะ
อ่ามามามาลองชุดดูก่อนลองชุดดูก่อนนี่
อ่ะ
เห็นแป้นไหม
ไปสู้ตะมาพร้อมแล้ว อึ๊บ เอ้ย
โอ้ เฮ้ยไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่งแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บให้
ไปโอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันมันเฮ็ดจั่งใดอะสอนเราได้บ่เบส
นี่เดี๋ยวเราสอน อันดับแรกนายก็ย่อลงอย่างนี้นะ นี่แล้วนายก็ตั้งมือตั้งฉากอย่างนี้
อ้าว จับมาแตะต้องตัวเรา
เอามือหนึ่งลอง
เอ้า
นี่ นี่นายดูนะ
จั่งนี้จ้ะ
อืมอย่างนั้นแหละ
อ่าโอเคเคเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายก้มไปนิดนึง
ย่อลงอีกแม่นบ่
อืม
จั่งซี้ล่ะ
นี่ลองชุดดู
อ่า ไปเลย
โอ้ย
อื
โอ้ยเก่งมากเก่งมากอืมไหนไหนไหนเอาบอลให้เพื่อนเราดิ
มสุดยอด สุดยอดอีหลีว่ะ มามา เออ นี่มาเดี๋ยวเราชูดให้ดูเว้ย
เฮ้ยนายชุดกลับหลังเหรอ
อืม ย่า
โอ้ย
โอ้ยลงแต่
ลงด้วย
ว้าย
เก่งมากเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดสุดยอด
เจ๋งว่ะเออสุดยอดครับเว้ย มาอีกลูกนึงมา นี่เดี๋ยวสู้เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง
สองลูกเลยเหรอ
ของแท้มันเฮ็ดจั่งใด
โอ้ ย
ไปเลยหนึ่งสอง เพ้าเพ้า
โอ้
เฮ้ย
ย
อะอิหยังลงแต่ว้าย
สุดยอดอะโต
สุดยอดอีหลีว่ะ
สุดยอดมานี่ตบมือโอ้ยเก่งจริงๆเลยครูดีก็ดีอย่างนี้แหละ
มาแท็กเออ อือ สุดยอดสุดยอดไป เฮา โอ้ยเมื่อยแล้วก็ไปนั่งพัก
บ้าไปแล้วก็หลอกแต่นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
อืม
เออ
อืม หิวน้ำปะเบสเอาน้ำปะ
ได้ได้
อ่ะเฮาดื่มแล้วเฮาเหลือให้อะเอาปะ
เอามามามาหิวฟาร์มพอดีเลย
เอาปะ โอ้โหมันกินต่อปากอะเดี๋ยว มาคิดสิยกกินแล้วเด้ออ่าเอาเอามาก็ได้เป็นหยังหรอก
นี่สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เฮ้ยหนอเออโอ้ยจะใคร
หัวหน้าครับเดี๋ยวเปิดหนังโป๊ผมส่งไปเมื่อคืนนะครับ
มันหนังโป้งหนังโป้อะไรเฮ้ยมึงดูก่อนดูนะดิเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเขารีบไปนะครับหัวหน้าเฮ้ยไปด้วยดิรู้สึกที่มีเรื่องแล้วครับหัวหน้าเฮ้ยมีเรื่องเป็นเมาเร็วเฮ้ยสุดยอดรีว่ะเออ
อะไรอ่ะ ไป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  เฮ้ย สุดยอดจริงๆขึ้นเงินเดือนให้ มาเร็วๆรีบตั้งกล้องถ่ายพวกมัน
เฮ้ยถอยถอยเอาโทรศัพท์เราไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุมกำลังดีเลยอะ
อะไรครับมันใช้ยังไงครับไอโฟนเนี่ยครับหัวหน้า
มาเร็วๆ อุ้ยก็กดเข้าไปในแอปกล้องสิวะ
ใช้ไม่เป็นครับ อ๋อนี่นะครับ
ยากตรงไหนนี่
อ๋อโอเคครับโอเคครับอันนี้ก็อันนี้นี่ใช่ไหมครับซูมอันนี้อันนี้ไปดูสิครับหัวหน้า
นี่กดอันนี้ เฮ้ย นี่ สุดยอดสุดยอด
อุ้ยสุดยอดเลยครับ
ซูมซูมเข้าไปดูซูมเข้าไปดู เฮ้ยดูมันรักกัน
ดูแล้วครับ
คู่นี้ แค้นกูแค้น
แค่อะไรเหรอครับ
ทำไมกูไม่มีอย่างพวกมันบ้าง
อันนี้ไม่รู้ครับ
เวรเอ้ย
เฮ้ยหัวหน้าครับมันพอแล้วเหรอครับเจอพวกเราแล้วหัวหน้าหนีพวกเรา
อ้าวเฮ้ยแย่แล้วไปนี้ครับรีบหนีแล้ว
นี่ครับ
หน
เรียนไหนไปีเลยครับหัวหน้า
รอด้วยรอด้วยรอเราด้วยย
รู้แล้ว
เฮ้ย ทำไมเรื่องอะไรของมันวะ
เขาก็บ่ฮู้คือกันน่ะโอ้ย อืมเมื่อวานดีมากเลยอ่ะ <laughs> เออ อะไรอ่ะ สองคนนั้น เฮ้ย สองคนนั้นทำอะไรกันนะ จะว่าไปแล้ว เราก็เพิ่ง เข้ามาในชีวิตเขาเองสินะ อืม อืม เฮ้ยคนเมื่อวานอ่ะใช่แฟนนายหรือเปล่า ฮะอ๋อบางนั่นน่ะบ่แม่นอันนั้นหมู่เฮาเอง อันนั้นหมู่เฮาคันว่า คันนายคิดจั่งซั้น เฮาก็บ่เคย คิดกับผู้ใด เท่าตอนที่เฮาอยู่กับนายเลย ล่ะ มันแต่ละอย่างสูเฮ็ดตั่ว <laughs> แต่ตอนนี้เฮาวาดรูปนายอยู่เบิ่งว่านี่มาดูสิ
ไหนอืม
ไม่ใช่แฟนนายจริงๆใช่ไหมบ่แม่นหมู่ โอ้โฮยเอ้ยแล้วไปนะ <laughs> ปล่อยให้เราคิดอยู่ตั้งนานอะ อืม ในที่สุดตอนจบเราก็เสียงหล่อแล้วอะ <laughs> ผมว่าเราได้เจอนายอะ